คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียง เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในด้านพฤติกรรม เพศ ความรุนแรง หรือการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ เอ็มจากช่อง maditth นะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเกม Yarimono นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็น part ที่ 10 นะครับ ก็ใน part ที่แล้วนะครับ ได้ทำการเอาชนะยิมนะครับ ที่เมืองท่าเรือนะครับ หรือว่า Harbor Town นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับกำลังอยู่ในโรงน้ำชานะครับ เอาล่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ก็กำลังจะท้าดวลกับไอดอลคนนี้นะครับ คุณฮารุกะนะครับ งั้นลุยกันเลย ลุยให้เต็มที่เลย อย่าปล่อยให้เจ้านั่นทำอะไร ฉันได้ยินมาว่าเจ้าพวกนั้นใช้วิธีโกง แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหานะ ผู้ท้าชิงเป็นฝ่ายชนะยินดีด้วย ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย ฉันแพ้แล้ว ถ้าอย่างนั้นฉันก็ต้องจ่าย ฮารุกะเป็นอะไรหรือเปล่า เพื่อเป็นการจ่ายเราจะทำการปี๊บ เดี๋ยวนะ ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย ช่วยไม่ได้สินะ มาสิ แน่ใจแล้วอย่างนั้น มันรู้สึกดีมากเลย ฉันอาจจะตกหลุมรักนายก็ได้นะ น่ารักจัง ดูเหมือนคุณฮารุกะกำลังจะร้องเพลง เธอกำลังจะนำเสนอเพลงฉันอาจจะตกหลุมรักคุณก็ได้นะ การต่อสู้สำหรับวันนี้จบลงแล้วขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะ ดูเหมือนจะมีการถ่ายรูปกันอยู่ ถ้าฉันจำไม่ผิดเธอเป็นคนดัง สวัสดี ในน้ำเนี่ยอันตรายมาก ฉันก็เลยไม่อยากลงไปน่ะ ปกติแล้วฉันมักจะไปว่ายน้ำในสระ ว่าแต่นายเป็นเทรนเนอร์อย่างนั้นเหรอ อยากจะ battle หรือเปล่า อ่ะ จัดไปครับ อ้าว เจ้านี่มีบาเรีย ฉันแพ้แล้วล่ะ ฉันควรจะถ่ายรูปต่อ ช่วยปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวฉันจะยอมให้ถ่ายรูปคู่กัน ไม่สิ เราต้องปี๊บกัน ฉันคิดว่าตอนแรกเธอไม่อยากนะ เราสามารถปี๊บกันได้นะ จริงสิ ถ้าอย่างนั้นเรามาถ่ายรูปตอนปี๊บกันไหม คุณฟราน นั่นคุณจะทำอะไรน่ะ เดี๋ยวรูปหลุดหรอก ใครจะสนใจเล่า นี่คุณไม่ฟังฉันเลยนะ แหม คุณผู้จัดการยังไม่ชินอีกเหรอ ทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ไปนะ อันที่จริงแล้วเธอปิดหน้าตัวเองก็ได้นะ จริงเหรอ ขอบคุณมากนะ มันเป็นการชดใช้นี่นาช่วยไม่ได้ มันรู้สึกดีกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกนะ ไว้มาปี๊บกันอีกนะ ไม่ได้นะคุณฟาน ทำไมกันเล่าไม่เห็นมีใครสนเลย ฉันคิดว่าควรจะทำในปริมาณที่พอดีนะคุณฟานน่าจะไม่มีเทรนเนอร์คนไหนเหลือแล้วนะครับบริเวณนี้ เดี๋ยวเราลองไปที่โบสถ์ดีกว่านะครับ ที่นี่คือโบสถ์กลาง ถ้านายอยากจะเข้าไปสวดภาวนาแล้วก็ เดี๋ยว นี่นายมองอะไรอยู่น่ะ เลเวล 21 ไป ลุยครับ ไม่เลวนี่ เอาล่ะ ถ้างั้นฉันต้องชดใช้สินะ อันที่จริงแล้วเรามาปี๊บกันเถอะ เธอเคยทำมาก่อนหรือเปล่าปี๊บน่ะ เจ้าบ้า แน่นอนสิฉัน ไม่เคยทำน่ะ ขอโทษด้วยนะ ทำไมต้องขึ้นเสียงด้วยล่ะ งั้นเหรอ เอาเป็นว่าช่วยไม่ได้นะ มันเป็นกฎนี่ เข้ามาสิ เข้ามาใกล้ๆ มีอะไรเหรอ ช่วยพูดว่า ตีฉันหน่อยเหมียวได้ไหม ฮะ เจ้าบ้า นี่คิดอะไรอยู่น่ะ ไหนบอกว่าจะไม่ขัดขืนยังไงล่ะ ตีฉันเลยเหมียว เยี่ยมไปเลย ขออีกที เธอจ้องมองด้วยสายตาเหมือนอยากจะฆ่าฉัน เอาล่ะ ถ้างั้นเรามาปี๊บกันเถอะ อะไรน่ะ เหมียว ฉันสลบไปอย่างนั้นเหรอ ถอยดีกว่า เดี๋ยวก่อน หวา นี่นายจะปล่อยฉันไว้แบบนี้เหรอ ให้ตายสิ ฉันละเกลียดจริงๆ ฉันจะไม่พูดกับนายแบบนั้นอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเลิกทำท่าแบบนั้นสักที อ๋อ เอาล่ะ ถ้างั้นรักษาตัวด้วย รูปปั้นจิโซ มาอีกแล้ว สารานุกรม Yarimono คำแนะนำการต่อสู้ที่ 5 แค่มีโชคนิดหน่อย คุณอาจจะคิดว่าคุณสามารถไปถึงเลเวลสูงได้ แต่ว่า เลเวลคุณอาจจะตกลง หมายความว่ามันขึ้นอยู่กับเลเวลของเทรนเนอร์ ถ้าเทรนเนอร์ของคุณเลเวล10ต่อให้คุณไม่มีโชคคุณก็จะมี อ๋อ ถ้าคุณเลเวล10แล้วคุณโชคดีได้ Yarimono ที่เลเวลสูงกว่านั้น มันก็จะตกลงมาเป็นเลเวล10อยู่ดี ขอให้โชคดี อย่างนี้นี่เอง คือเอาจริงแล้วเลเวลของ Yarimono มันขึ้นกับเลเวลตัวเทรนเนอร์นะครับ ซื้อ EXP นะครับ ผมกำลังสงสัยอยู่ว่าถ้าซื้อ EXP ครบแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เหมือนจะท้า battle ได้หรือเปล่า คุณลูมิขอ battle ด้วยได้หรือเปล่า ทำไงดีนะ ขอผ่านแล้วกัน นั่นนะครับ คิดว่านะครับ ถ้าเกิดซื้อ EXP จนหมดน่าจะยอม battle ด้วยครับ ทางลับเหรอ เจอเห็ด วืด โอ้โห เอาเรื่องครับ อันนี้น่าจะท้าสู้กับพระได้ คนส่วนใหญ่น่ะนับถือเทพสีขาว เรามาสู้กันหรือเปล่า เกี่ยวอะไรวะเนี่ย เกี่ยวอะไรกับเรื่องเทพสีขาววะ มาท้าดวลเนี่ย ข้างหลังนั่นตัวอะไรเอ่ย อ่านไม่ออกเลย เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เก่านะครับ เจอทางลับซะงั้น ฉันมาจากหมู่บ้านเริ่มต้นน่ะ ฉันมาเพื่อศึกษาเกี่ยวกับ yarimono ด็อกเตอร์ลูน่ากับคุณวิทราน่ะเป็นเพื่อนกับฉันมานานแล้ว ด้วยพลังของ yarimono น่ะก็เลยทำให้บินได้ พวกแม่มดเนี่ยเจ๋งใช่ไหมล่ะ แปลกดีครับแม่มดอยู่โบสถ์ อ๋อ พวกนี้เป็นหมอน นี่น่าจะเป็นเทรนเนอร์ชื่อดังครับ ฉันคือแม่มดวิทรา นี่นายมาจากหมู่บ้านแห่งการเริ่มต้นอย่างนั้นเหรอ สวัสดีครับ คุณรู้ได้ยังไงว่าผมมาจากหมู่บ้านแห่งการเริ่มต้น นายน่ะโดนเล่นงานหลายครั้งจากน้องสาวของลูน่า ฉันเคยเห็นตอนที่ไปที่นั่น ลูน่าหมายถึงแม่ของฮิคาริสินะ ลูน่ากับฉันน่ะติดต่อกัน พวกเราเจอกันหลายครั้งเลยล่ะ หมายถึง battle กันหรือเปล่านะ ว่าแต่นายเนี่ย นายมี Yarimono ที่เจ๋งใช้ได้นี่ การฝึกฝนเป็นยังไงบ้างล่ะ อย่างนั้นเหรอ ผมคิดว่าตัวผมยังกระจอกอยู่เลย สตาร์ออน่ะมันเพิ่งส่องแสงเมื่อไม่นานมานี้ ว่ายังไงนะ สตาร์ออไม่ส่องแสงอย่างนั้นเหรอ แล้วตอนนี้เพิ่งส่องแสงน่ะนะ ใช่แล้วล่ะ นี่ไง ผมได้โชว์ให้วิตราดูสตาร์ออที่ส่องแสง แสงมันอ่อนมากเลยนะเนี่ย แต่ก็พอใช้งานได้ สตาร์ออน่ะเชื่อว่าถูกใช้เพื่อสั่งการ Yarimono ฉันเชื่อว่าแบบนี้ถ้ามีสตาร์ออพวกเราก็ สามารถส่งความรู้สึกไปหา Yarimono ได้ ความรู้สึกเหรอ อย่างนี้นี่เอง เช่นความคิดของเราที่จะโจมตีหรือหลบหลีกน่ะ พวก Yarimono ป่าเองก็สัมผัสได้เหมือนกัน ยิ่งเลเวลของเทรนเนอร์มาก สตาร์ออก็จะยิ่งส่องแสงสว่าง ถ้าเกิดว่าเทรนเนอร์กับ Yarimono เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็พวกเขาจะปลดปล่อยพลังออกมา โห แต่ว่าถ้าสตาร์ออของนายส่องแสงเล็กน้อยแบบนี้ นายก็คงอ่อน เออใช่ ยังไงก็ตาม นายควรจะต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งดูนะ จากทฤษฎีของฉันแล้วมันน่าจะช่วยทำให้สตาร์ออส่องแสงได้ งั้นเหรอ ว่าแต่จิตวิญญาณของนายจะไปที่ไหนกันนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ความสามารถในการทำให้มันส่องแสงของผมก็คงจะต่ำ ผมยังเป็นเทรนเนอร์ที่อ่อนอยู่ ก็คงใช่นะ แต่นายไม่รู้สึกแปลกเลยเหรอตอนที่ฉันพูดถึงเรื่องการส่งจิตใจน่ะ หลายคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้นะ ไม่ใช่ว่า วิญญาณหรือว่าจิตใจเนี่ยถูกพิสูจน์แล้วเหรอว่ามีอยู่จริงน่ะ ถูกพิสูจน์แล้วว่ามีอยู่จริงเหรอ ไม่นะ นายไปได้ยินมาจากไหนน่ะ เอาแล้วไง ถึงวิญญาณมนุษย์เราน่าจะมีอยู่จริงก็เถอะ พวกเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งน่ะ พวกเราคงสัมผัสได้ผ่านผิวหนังเลยล่ะ แต่พอฉันบอกผู้คนทั่วไปส่วนใหญ่ก็ไม่เข้าใจน่ะ อย่างนี้นี่เอง ขอโทษด้วยนะที่พูดเรื่องแปลกๆน่ะ ไม่หรอก อันที่จริงแล้วการพูดเรื่องพลังวิญญาณน่ะเป็นเรื่องที่ฉันชอบมาก เอาล่ะ อยากจะ battle หรือเปล่า ว่ายังไง โอ้โห เลเวล 59 นะครับ อีเวนต์อะไรอ่ะ จากเมืองสู่เมือง การเดินทางเที่ยวเดียว จาก Wish Express บริการ Delivery อย่างนั้นเหรอ มันเป็นบริการแท็กซี่น่ะ สามารถทำได้โดยการสัมผัสที่ตัวแมวดำ แม่มดก็จะพุ่งมารับตัวคุณ ฉันพร้อมแล้วสำหรับบริการ มาริสะนี่มันไม่ใช่บริการส่งของ มันเป็นบริการส่งคน ถ้าเกิดสมัครตอนนี้แล้วก็ค่าบริการ 100,000 เยน สามารถ ใช้บริการได้แบบไม่จำกัด 100,000 เยนเหรอ แต่ว่าตอนนี้ลด คือตอนนี้ลดราคา 80% อยู่นะ อันที่จริงแล้วมัน 500,000 เยนน่ะ แต่ลดเหลือ 100,000 เยน โห แพงมาก เดี๋ยวนะ ทุกทีมัน 100,000 เยนเหรอ เอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าทุกทีมัน 100,000 เยนเหรอ โม้นี่หว่า ดูเหมือนว่าเขาจะโกหกเรื่องราคานะ ว่ายังไง อันที่จริงแล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะเคยชนผมมาก่อนครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกเจ็บแล้วล่ะ มาริสาเรื่องจริงเหรอ เออ ใช่ ถ้าอย่างนั้นคุณผู้จัดการมันเป็นความรับผิดชอบของคุณใช่หรือเปล่า แล้วคุณคิดจะทำยังไงกับเรื่องนี้ เออ ถ้างั้นจะลดค่าสมาชิกเหลือ 80,000 เยนก็แล้วกัน ดูเหมือนกระดูกผมจะหักแหละ กระดูกหักแน่ๆเลย ทำยังไงดีล่ะเนี่ย นี่อย่าแกล้งคุณผู้จัดการนะ ถึงมันจะเป็นความผิดของฉันก็เถอะ เอาเป็นว่าถ้านายเอาชนะฉันได้น่ะ ค่าบริการก็ฟรีเลย แบบนี้ดีไหมคุณผู้จัดการ เข้าใจแล้ว แบบนั้นก็ได้ อย่างนั้นเหรอ มาริสาน่ะเป็นเทรนเนอร์ชื่อดังนะ ไม่เป็นไรแน่ โอ้โห เราเจอเทรนเนอร์ชื่อดังคนที่2นะ เลเวล 45 แต่ว่ามีตัวเดียว สนุกละสิ เดี๋ยวการสู้กับมาริสาก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับ อ่ะ แต่ว่ายังไม่สู้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราพักอยู่ที่โบสถ์นี่แหละ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ